คุณอยากจะรู้ไหมว่าชีวิตของคุณกับโหราศาสตร์นั้นเกี่ยวข้องและสัมพันธ์อย่างไร ดีหรือร้ายกับชะตาชีวิตของคุณ ในความเป็นจริงแล้วในเรื่องของชีวิตของคุณนั้นคุณจะต้องรู้จักตัวเองให้มากพอนะครับ ด้วยการใช้ดวงชะตาของคุณครับ ไม่กังวลกับอดีตจนมากเกินไป และก็ไม่คิดถึงอนาคตจนเราเกิดความกลัวนะครับวันนั้นปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ และคุณต้องรู้ดวงดาวของคุณว่าณวันนี้ดาวไหนให้พลังกับคุณนะครับ จึงจะเป็นเกณฑ์ที่ดีที่คุณจะสามารถเดินหน้าในชีวิตได้เป็นอย่างดี ช่วงไหนที่เป็นดวงตกนะครับ ดวงดาวทั้งหมดจะบอกคุณเลยครับว่าคุณควรจะต้องระมัดระวัง อย่าลงทุน อย่าก้าวออกไปจนเยอะเกินไปนะครับ เพราะคุณจะเจ็บตัวมากกว่าที่เคยเจ็บนั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับในเรื่องของดวงดาวโหราศาสตร์กับความสัมพันธ์ของชีวิตของคุณนั้น จึงจำเป็นนะครับที่ต้องให้ที่ปรึกษาผู้รู้นะครับในเรื่องของการพยากรณ์อย่างแท้จริงนะครับในทางโหราศาสตร์ครับที่มาช่วยชี้แนะแนวทางให้เห็นแสงสว่างในถ้ำที่มืดในยามที่คุณมืดมิดนั่นเองนะครับจึงจะเรียกว่าเป็นหนทางชี้ทางแนวทางให้กับคุณไปในทางที่ดีได้ครับ